คราวที่แล้วลงมา ผมบอกเขาว่าทั่วทั้งประเทศไทย ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ เด็ดไม่เด็ดไม่รู้ ก็แค่ส้มยกจังหวัด วันนี้ เลยต้องลงมา ขอขอบคุณในความไว้วางใจพี่น้องชาวภูเก็ต ด้วยตัวผมเอง ความไว้วางใจ ที่พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต ให้กับพวกเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ได้คะแนนมา มากกว่าเลือกตั้งปี หกสอง หนึ่งเท่าตัวเต็มเต็มวันนี้ภูเก็ตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และสำหรับตัวผม วันนี้ มาทั้งในฐานะ brand ambassador การท่องเที่ยว มาทั้งในฐานะคนที่เคยขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับสุราก้าวหน้า มาในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสสสามคนสามเขตคอยรับใช้พี่น้องชาวภูเก็ต และสุดท้ายมาในฐานะว่าที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย พี่น้องชาวภูเก็ตท่านรู้ตัวไหม ว่าคะแนนของพวกท่าน มีความหมายกับตัวผมมากแค่ไหน รู้ตัวไหมเนี่ย ตอนก่อนเลือกตั้ง เขาบอกคราวนี้จะได้กี่เสียงกัน ตอนอนาคตใหม่อ่ะส้มหล่น ผมบอกเขาบอกไม่ใช่ เลือกตั้งครั้งนี้หัวหน้ามีเป้าหมาย อันที่หนึ่ง ต้องได้สสเยอะกว่าครั้งที่แล้ว